สนับสนุนการเดินทางโดย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแซนตินจากวาเตเจอรี่ เรื่องสายตาให้เราช่วยดูแลคุณ ปรับสมดุลร่างกายกับเถียนซุนปู่เซินเจียวหนัง และ Amazing น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ 100% ช่วยให้คุณผ่อนคลายเพียงแค่ผิวสัมผัส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Wow Voyage ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปช็อปชิมชิวกันแบบว้าวๆนะคะสำหรับวันนี้เบลพาท่านผู้ชมมาว้าวที่ Bat Cat Museum and Toys Thailand นะคะ ที่สะสมในเรื่องของของเล่นนะคะ ระดับโลกเอาไว้นะคะเรียกว่าท่านผู้ชมคงจะอยากรู้แล้วว่าข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวตามเบลเข้าไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย พิพิธภัณฑ์ Bat-Cat Museum and Toys Thailand เป็นที่รวบรวมของสะสมแบทแมนจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมด้วยของเพื่อซูเปอร์ฮีโร่จากภาพยนตร์มากกว่า 50,000 ชิ้น ได้เปิดให้ผู้สนใจได้ร่วมย้อนเวลาผ่านชิ้นงานของเล่นตั้งแต่ยุค 60 จนถึงปัจจุบัน ว่ากันว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แบทแมนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกันเลยทีเดียว ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเบลก็ได้อยู่กับพี่พรชัยนะคะ ผู้ดูแลที่นี่เลยค่ะ Bat-cat Museum and Toy ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรชัย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ขอถามพี่พรชัยนิดนึงค่ะว่าที่นี่ใครเป็นเจ้าของคะ
ที่นี่นี่เป็นสถานที่ของคุณแดง สมชายนิติมงคลชัยครับ
อืมนะคะ แล้วเปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เปิดมาได้ประมาณ5 เดือนครับ
แล้วคุณแดงเนี่ยนะคะมีแรงบันดาลใจอะไรในการเปิดที่นี่คะ
ก็คือแกไปชมภาพยนตร์เรื่องแบทแมนนะครับแล้วก็ประทับใจในบทบาทของ
ค่ะ
character ตัวแบทแมนขึ้นมาแล้วก็เขาก็เลย พอดีเขาไปที่จตุจักรเห็นตุ๊กตาแบทแมนจากอลู
ค่ะ
เซรามิกตัวหนึ่งเขาก็เลยซื้อมาตั้งไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานแล้วเขาก็แบบประทับใจแบทแมนขึ้นมา
อืม
แล้วก็เลยทีนี้เขาก็เลยไปสรรหาอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับแบทแมนมาทีนี้เขาก็ไปต่างประเทศใช่ไหมไปต่างประเทศก็ไปเยี่ยมชมก็ไปเห็นอย่างที่สิงคโปร์ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของเล่นพวกเรียก
อืม อืม
Mint Museum ก็เป็นเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็หรือไปประเทศนู้นประเทศนี้เขาต่างประเทศเขาก็มีพิพิธภัณฑ์ของเล่นมากมายเขาก็เลยคิดว่าประเทศไทย น่าจะมีกับเขาบ้างใช่ไหมเขาก็เลย
ก็น่าที่จะมีเนาะ
มีความคิดที่จะเอาแบทแมนที่เขาสะสมมากมายมหาศาลนี่แหละเอามาตั้งชมแล้วก็แบ่งปันให้ คนอื่นได้ชื่นชมกับมันด้วย
ค่ะค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะพี่พรชัยก็จะทำหน้าที่นะคะ พาเราเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวแล้วก็ไปดูว่าแต่ละชิ้นของของเล่นนะคะ มาจากไหนแล้วก็เป็นยังไงกันค่ะ เดี๋ยวตามเราไปเลยค่ะ นี่นะคะบัตรเข้าชมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นอันนี้ก่อนเลยคืออะไรคะ
ก็อันนี้เป็นหุ่นนะเรียก Mister Toy ครับก็คือเขาจะทำหน้าที่ใน museum นี้ก็คือว่าจะเป็นไว้เก็บของเล่นที่เด็กๆเขาไม่ต้องการเล่นแล้วที่จะต้องการไม่ต้องการเล่นแล้วก็สามารถที่จะนำเอาของเล่นที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเอามาเก็บไว้ในหุ่นตัวนี้เพื่อจะในอนาคตเนี่ยเมื่อมัน มีของเล่นจากเด็กที่เอามาปล่อยทิ้งไว้แล้วเมื่อมันเต็มเราก็จะเอาของเล่นเหล่านี้ไปให้กับเด็กที่ด้อยโอกาส ทางสังคม
แสดงว่าถ้าสมมติว่า ผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่ที่บ้านเนี่ยโอ้โหมีของเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็บุตรหลานของท่านไม่ได้เล่นแล้วนะคะเอามาใส่ไว้ที่นี่ได้นะคะพอเต็มเมื่อไหร่นะคะก็จะเอาไปบริจาคให้กับเด็กที่ไม่มีของเล่นนะคะหรือว่าเด็กที่เขาไม่มีโอกาสทางสังคมเนาะนะคะค่ะแล้วก็ถัดมาค่ะโอ้โหที่นี่ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับก็เริ่มจากใบแรกนี้เลยตู้แรกนี้นะครับมันก็จะเป็น ตู้ของเล่นทางฝั่งของญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับเป็นตัวละครต่างๆของญี่ปุ่นอย่างเช่นไอ้มดแดงอุลตร้าแมนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็จะเห็นสังเกตว่าจะมี
อุลตร้าแมน
ถ้วยรางวัลแฟนพันธุ์แท้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไอ้มดแดงคุณสมบูรณ์เกียงอารีกุลนะครับก็จะเอาของสะสมของแกเนี่ยบางส่วนเอามา
อ่าใช่ค่ะ
ร่วมแสดงอยู่ในมิวเซียมนี้ด้วยนะครับ
โอ้ แฟนพันธุ์แท้
ครับคุณสมบูรณ์แกมีเป็นกูรูทางด้านของ
มดแดง
ตัวละคร พวกฮีโร่ญี่ปุ่น
อืม
มากมากมากเพราะว่าแกเกี่ยวข้องกับวงการนี้มาประมาณ 20-30 ปีแล้ว
เนี่ยนะคะมีป้ายแฟนพันธุ์แท้อวอร์ดด้วยแล้วก็มีถ้วยรางวัลที่ของจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
ทีนี้ก็มาดูทางฝั่งนี้นะ
ค่ะ
พวกนี้นะเป็นนี่ไงครับเป็นพวกงานปั้นงานเขาเรียกอาจจะเรียกงานประติมากรรมหรือว่างานระดับ
อืม
museum แต่ว่ามันเป็น พวกงานตัวละครจากภาพยนตร์
อ๋อไอตัวนี้ก็คือกัปตันอเมริกานั่นเอง
นะกัปตันอเมริกา ตัวทออย่างเงี้ยสวยงามมากครับ
อืมค่ะสวยจริง
มาทางนี้ก็นี่ก็เป็น หลากหลายรูปแบบพ
ๆนี่ก็เป็นเทพเจ้าทอเหมือนกัน
วก ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะฮะอย่างตัวข้างล่างนี้ก็อวตาร
อ๋ออวตาร
นะฮักตัวเขียวยักษ์เขียวก็มี ก็เนี่ยออกมาเป็นแนวนี้เป็นพวกงานเรียกว่าพวกงานพวกนี้จะเรียกว่าถือเป็นงานระดับ museum เพราะมีการปั้นที่สวยงามมากแต่ว่าจัดท่าจัดทางอะไรไม่ได้มาสำเร็จรูปอย่างนี้เลย
อืมค่ะ อ๋อก็คือว่าไม่สามารถจะแบบขยับอะไรได้เลยคือมาสำเร็จรูป
ก็คือเป็นงานตั้งโชว์อย่างเดียวเลย
อืม
ล้วนๆนะครับ มาตู้นี้บ้างก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นฮีโร่ญี่ปุ่นยุคเก่าหน่อยละเด็กๆรุ่นน้องๆที่ โตมาไม่ทันมันเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นฮีโร่ของญี่ปุ่นประมาณอายุอานามก็ 20-30 ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลย
อืม
ครับ
อันข้างล่างก็ดูไม่ค่อยจะเคยเห็น
ครับก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้จัก นะครับ
โอ
แต่ว่าถ้าถามรุ่นคุณพ่อนี่รู้จักเยอะเลยนะ
้ แสดงว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อมาปุ๊บต้องรู้
เขาเคย ก็ยังต้องมารำลึกความจำ
หลายๆตัวแน่นอน
รำลึกอดีตกันหน่อย ครับ
อืมค่ะ
อย่างตู้นี้ก็ไม่มีอะไรฮะรวมเหล่าฮีโร่ทั้งหลายพวก
ถ้าจะเซตตรงนี้เนี่ยจะเป็น Pirate of the Caribbean เนอะ
ใช่อันนี้ก็เป็น หลากหลาย เอามาจับมารวมๆกันให้เห็นว่ามันก็มีหลากหลายชนิด
อืมค่ะ
ด้วยกันเราสามารถเลือกเก็บอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าจะบางคนจะนิยมซูเปอร์แมนใช่ไหมเขาก็จะเก็บแต่ซูเปอร์แมนเป็นคอลเลกชันเลยอย่างนี้
อืมนี่ก็คือข้างหน้าตรงนี้เป็นคอลเลกชันของซูเปอร์แมน
ใช่ ครับ ดูอลังการมาก
ดูอลังการมาก
ครับ มาตู้นี้ก่อนเลยครับ ตู้นี้ก็เป็นของเล่น Star Wars ของเล่น Star Wars นะครับ ก็คือของเล่น Star Wars นี่มันก็มีมานานมาก นะครับตั้งแต่มีภาพยนตร์มาของเล่น Star Wars นี่จะเป็นของเล่นบุกเบิกยุคแรกๆเลยที่มันสร้างของเล่นจากภาพยนตร์มา
นะฮะก็มันก็มีมาร่วมประมาณ 20 กว่าปีละ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวละครต่างๆของในภาพยนตร์ Star Wars แทบทุกตัวเขาทำออกมาเยอะมากเลยครับ
อันนี้คือเป็นตู้รวมมิตรนะฮะก็จะมีตัวละครต่างๆที่เด็กชื่นชอบนะฮะทั้งการ์ตูนทั้งภาพยนตร์ต่างๆก็มีพวก Toy Story พวกของจากภาพยนตร์ของพิซซ่า
อืม
นะฮะ Monster Inc. ปานีโม Wall-E นะ นั่นก็ The Incredible
นี่คือครอบครัวแล้วก็มีมิกกี้เมาส์ด้วย
ก็คือตอนนี้พิซซ่ากับวอลต์ดิสนีย์เขารวมกันละ
อ๋อ
เราก็จะจัดรวมกันซะเลย เพราะว่า
เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่มันเยอะมากฮะเยอะจนไม่รู้จะวางยังไงก็รวมๆกันก็ยังได้เลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังมีหมีภูด้วย
ใช่
อันนี้ก็มี Transformer ป่ะคะตรงนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นของเล่น Transformer ฮะ มาตู้นี้บ้างครับทีนี้ตู้นี้ก็อยากจะแนะนำให้รู้จักเป็นคล้ายๆกับว่า อาจจะน่าจะเรียกว่าเป็นงานสะสมแบบที่ค่อนข้างจะใหม่
ใหม่มาก
ในปัจจุบัน
อืม
คือทุกตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นแบบจำลองย่อส่วน
อ๋อถ้าเราดู Adventure คงจะรู้จักดีเลย <laughs> ข้างบนนี้
ครับ ใช่เป็น
มันเป็นไอรอนแมน
ไอรอนแมนคือพวกนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือมีรายละเอียดที่สมจริงที่สุดแล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆพวกนี้เนี่ยขยับท่าทางได้
อ๋อพวกนี้ขยับได้เป็นของเล่นเลย
ชิ้นส่วนต่างๆใช่เสื้อผ้าอะไรนี้ถอดออกมาเป็นชุดๆได้เลย
แต่อัน นี้นี่หนูว่าสวยมาก
ครับใช่โอ้ไม่เหมือนมากเลยครับ
เหมือนมากแล้วหน้าตาก็เหมือน
เขาถอดแบบจากของจริงมาจากภาพยนตร์เลย ถอดแบบโดยตรงทั้งนั้นนะครับพวกนี้งานลิขสิทธิ์หมดเลยฮะ แล้วมันก็จะทำให้แบบ นักสะสมทั่วโลกเขานิยมเก็บมากเลยปัจจุบันเขาเรียกสินค้าชนิดนี้ว่า Hot Toy
อ๋อ Hot Toy
เป็ นสินค้า สเกล1:6
อ๋อ ก็คือเทียบเท่าของจริง1:6 วัดอัตราส่วนมาแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูสมจริงมาก
ถูกต้องทุกอย่าง ถอดแบบมาจากภาพยนตร์ทุกส่วนทุกชิ้นส่วนเลย
ท่านผู้ชมคะ ของสะสมที่เห็นกันอยู่บริเวณห้องนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นของในยุคปัจจุบัน หากใครชอบดูหนัง คงจะพอจำกันได้นะคะ ดูกันจนเพลินเลยค่ะ เบลว่าเราไปดูกันที่สุดยอดของสะสมไฮไลท์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอะไร ของเล่นที่มีโดยส่วนมากค่ะ คือมันรวมกันประมาณกี่ชิ้นนะคะทราบไหมคะ
ไม่ได้นับเป็นทางการนะก็โดยประมาณก็
ค่ะ
3-4 หมื่นชิ้น
3-4 หมื่นชิ้นเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะมากเลย
ครับ ทีนี้นี่ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะฮะก็คือเทนเป็นของ collector ของนักสะสมที่เขาเจาะเฉพาะ อย่างท่านนี้เนี่ยก็คือของคุณวุฒินะครับเขาเป็นนักสะสมอุลตร้าแมน เขาเก็บสะสมอุลตร้าแมนมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งทุกวันนี้เขาก็มี อุลตร้าแมนเต็มบ้านเลย แล้วเขาก็มาแชร์ส่วนหนึ่งมาให้ที่พิพิธภัณฑ์เราได้ชมกันตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเป็นของน้าต่อยแซมเป้
อืม
น้าต่อยนะแกยกให้พี่สมบูรณ์อย่างถัดมานี้ก็ <coughs> จะเป็นชุด ไอ้มดแดง ทีนี้เนี่ยไอ้มดแดงชุดนี้มันพิเศษยังไงสังเกตดูมันจะเหมือนกันหมดใช่ไหมนะตัวเขียวๆหน้าตาแดงๆแต่ทีนี้เนี่ยก็คือชุดนี้นะมันก็มีความพิเศษก็คือสังเกตดูดีๆตาของไอ้มดแดง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะ มันจะเป็น สี
ส้มส้มสีเหมือนแบบ
ชมพู
ชมพู
ชมพูทุกตัวเลยเห็นไหมฮะ
อันนู้นมีชมพูอ๋อใช่มันก็จะออกแนวชมพู
คือนักสะสมท่านนี้ฮะก็คือเขาทุกคนเขาเรียกเขาว่าพี่เสือ
อ๋อ อืมค่ะ
บอร์ดมดเอ็กทอย
ค่ะ
นะฮะ เขาเองเนี่ยเขามีความหลงใหลในไอ้มดแดงมากถึงขนาดที่ว่าตั้งเว็บบอร์ดของเขาเนี่ยชื่อมดเอ็ก
อืม
แล้วตัวที่เขาเก็บสะสมนี่เขาภูมิใจมากที่สุดก็คือไอ้มดแดงนี่แหละตัวแรก ไอ้มดแดงตาชมพูนี้มันคือไอ้มดแดงตัวแรกสุดเลยของภาพยนตร์ไอ้มดแดง
อ๋อ
ของเล่นทุกๆอย่างที่ออกมาแล้วมีตาชมพูเขาเก็บหมด
อืม
นี่ก็เป็นคอลเลกชันสุดหวงของเขาเลยนะที่เขานำมาร่วมแสดงในพิพิธภัณฑ์ bat-cat
มาถึงตรงนี้ก็อดคิดถึงตอนเด็กๆไม่ได้เลยค่ะ ซุนหงอคงจากดราก้อนบอล โนบิตะจากโดเรมอน อาราเล่จากด็อกเตอร์สลัม โจรสลัดจากวันพีชในการ์ตูน เบลว่านี่น่าจะเป็นหุ่นที่เด็กไทยทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ เมื่อเดินเข้าสู่ไฮไลท์ B ก็เริ่มเห็นของสะสมที่เป็นแบทแมนมากขึ้น มีมุมเล็กๆมุมหนึ่งที่เบลอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จัก สิ่งเล็กๆที่เป็นแรงบันดาลใจ อาจเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในอนาคต เหมือนกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ค่ะนี่คือลูกคุณแดงนะคะ เจ้าของแรงบันดาลใจนะคะ ในการเปิด museum ที่นี่นะคะ ก็เขาก็ได้สะสมหนังสือมากมายเลย หนังสือก็จะเป็นในส่วนของ นำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าสะสมเรียกว่าออกเป็นซีรีส์ที่ต่างประเทศนะคะก็ได้เก็บสะสมมาเป็นอย่างดีสังเกตว่าห่อพลาสติกซีลนะคะ เรียกว่าเขาค่อนข้างจะเก็บรักษาของแต่ละชิ้นได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ รวมทั้งนี่ในประเทศไทยก็ซื้อด้วยนะคะ เป็นแบทแมนนี่ที่เขียนเลยคือเป็นการ์ตูนภาษาไทยภาษาอังกฤษแบทแมนนะคะ เดิมพันชีวิตนี่เลย แต่ดูแล้วค่อนข้างจะ ซื้อน่าจะนานแล้วเหมือนกัน เพราะว่าดูมันก็ไม่ใช่ไม่ใหม่ แต่ว่าการเก็บรักษาของทุกอย่างเนี่ยสวยงามมาก แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือการทำหนังสือการ์ตูน การเก็บหนังสือการ์ตูนที่เป็นแบบเปิดออกมาแล้วเป็นภาพสามมิติอย่างเงี้ยค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้านี้เลยนะคะ เป็นรูปแบทแมนเป็นรูปภาพขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าแบบ เป็นงานที่ใช้จินตนาการสามารถทำหนังสือปกติให้เป็นสามมิติได้เนี่ยเบลค่อนข้างจะทึ่งในฝีมือของการคนที่ทำแล้วก็คิดแล้วก็ออกแบบด้วยนะคะ ค่อนข้างจะสวยงามมากนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่า ต้องอาศัยความพยายามในการเก็บรักษาค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ
เมื่อยืนอยู่ตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเข้าสู่ตัวตนของโลกแบทแมนกันไปทีละน้อย ยิ่งเดินเข้ามาเบลก็ยิ่งรู้สึกทึ่งกับพี่แดงเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มากเลยค่ะ ของที่เราเห็นผ่านตาไปแต่ละจุด เบื้องหลังของของแต่ละชิ้นที่ได้มานั้นไม่ง่ายเลยนะคะ ว่ากันว่าเบื้องหลังของของแต่ละชิ้นเนี่ยน่าสนใจไม่แพ้กับฉากหน้าเลยค่ะ
รูปที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินผ่านๆไปอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เอารูปดารามาโชว์หรือรูปแค่ส่วนหนึ่งของหนังหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ถามพี่พรชัยนี่เราจะไม่รู้เลยว่ารูปนี้นะคะ คือมันจะมีฟิล์มอันเล็กๆเนี่ยนะคะ ฟิล์มที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นฟิล์มที่ถ่ายมาจากหนังจริงๆนะคะ แล้วภาพนี้คือภาพในฟิล์มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกภาพเนี่ยนะคะ การที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากมาก เพราะว่าเราจะต้องทำการประมูลก่อน พอประมูลเสร็จปุ๊บเขาก็จะตัดมาเป็นภาพฟิล์มเล็กๆอย่างนี้พร้อมภาพประกอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละภาพเนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากเลย เพราะว่ามันจะต้องเรียกว่าต้องไปหามา วิธีการหาก็ยาก แล้วกว่าจะหาได้แล้วก็ต้องเสียเงินตั้งเท่าไหร่แสดงว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ ได้รวมสิ่งที่เป็นระดับโลกเอาไว้มากมายเลยค่ะ